ย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คณะรัฐมนตรีในขณะนั้นได้อนุมัติการจัดซื้อ JAS สามสิบเก้า Gripen ซี ดี จากสวีเดนเพื่อทดแทนเครื่องบินแบบ สิบแปดก เอฟ ห้า อี จำนวน หนึ่ง ฝูง สิบสอง ลำ ซึ่งก่อนการอนุมัติกองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินขับไล่ สี่ แบบมาให้พิจารณาได้แก่ซู สามสิบ จากรัสเซีย เอฟ สิบหก จากสหรัฐ ราฟาลจากฝรั่งเศส และ Gripen จากสวีเดน จากการพิจารณาปรากฏว่า ซู สามสิบ จากรัสเซียนั้นมีข้อกังวลในเรื่องของความสิ้นเปลือง และสายการผลิตอะไหล่ที่อาจมีปัญหาในอนาคต ส่วน เอฟ สิบหก จากสหรัฐติดปัญหาการเมืองของไทยที่ปกครองด้วยรัฐบาลที่มาจากคณะรัฐประหารที่เป็นข้อจำกัดในการช่วยเหลือทางทหารของสหรัฐ ซึ่งทางสหรัฐเองก็ต้องการให้ชะลอการจัดซื้อออกไปก่อน ในขณะที่คู่แข่งไม่ผ่านการพิจารณา Gripen ของสวีเดน มีการเสนอของแถมหลายรายการที่คุ้มค่า โดยเฉพาะเครื่องบินแจ้งเตือนทางอากาศ Erieye สอง เครื่อง อุปกรณ์ช่วยฝึก ระบบอาวุธ อุปกรณ์สนับสนุนการยิง และการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ ถือได้ว่าเป็นข้อเสนอที่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ สำหรับ Gripen ครับ ส่วนสาเหตุที่ต้องทำการจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ นอกจากจะมีการปลดประจำการ เอฟ ห้า แล้ว สาเหตุหลักๆที่กำหนดให้เลือก Gripen คือการที่เพื่อนบ้านของไทย มีการจัดหาซู สามสิบ เอ็ม เค เอ็ม ของรัสเซียเข้าประจำการภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่มีขีดความสามารถมากกว่าที่กองทัพอากาศไทยมี เพื่อเป็นการถ่วงดุลจึงกำหนดเกณฑ์ว่าจะต้องเป็นเครื่องบินรบเจเนเรชันที่ สี่จุดห้า ในขณะที่ เอฟ สิบหก ที่มีอยู่เป็นเครื่องบินรบเจเนเรชันที่ สี่ ส่วน เอฟ ห้า เป็นเครื่องบินรบเจเนเรชันที่ สาม สุดท้ายโครงการจัดหาเครื่องบินรบฝูงใหม่ของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงได้เลือก Gripen ซี ดี โดยแบ่งการจัดซื้อออกเป็น สอง ระยะ ระยะแรกจัดซื้อ หก เครื่อง วงเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ผูกพันงบประมาณปี ห้าหนึ่ง ถึงปี ห้าห้า ระยะที่ สอง จัดซื้อ หก เครื่อง วงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท ผูกพันงบประมาณปี ห้าหก ถึงปี หกสิบ สำหรับ JAS สามสิบเก้า Gripen ซี ดี นั้นเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีและลาดตระเวน มีขนาดยาว สิบสี่จุดหนึ่ง เมตร ปีกกว้าง แปดจุดสี่ เมตร สูง สี่จุดห้า เมตร พื้นที่ปีก สามสิบ ตารางเมตร น้ำหนักเปล่า หกพันแปดร้อย กิโลกรัม น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลกรัม เครื่องยนต์ หนึ่ง เครื่อง แบบ Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง Afterburning Turbofan ทำความเร็วสูงสุด สองพันสองร้อยสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ สามพันสองร้อย กิโลเมตร ระยะปฏิบัติการรบ แปดร้อย กิโลเมตร เพดานบิน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ เมตร ระบบอาวุธประกอบด้วยปืนใหญ่อากาศ Mauser บี เค สองเจ็ด ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร กระสุน หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด หนึ่ง กระบอก ตำบลติดอาวุธ แปด จุด รองรับจรวด เอ ไอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder ไอริส ที เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM Meteor เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และจรวดต่อต้านเรือ อาร์ บี เอส สิบห้า เอฟ นอกจากจรวดแล้วยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ จี บี ยู สิบสอง Paveway สอง สี่ ลูก หรือ Mark แปดสิบสอง จำนวน แปด ลูก เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งเรดาร์ พี เอส ศูนย์ห้า เอ เป็นเรดาร์ตรวจจับ ค้นหา ระบุ และติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายโดยอัตโนมัติ และทั้งหมดนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของการจัดซื้อ Gripen ซี ดี ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ